มีชวนเราไปดูหนังนี่นา ไปกับมิกดีกว่า เฮ้ย แล้วเราจะบอกกับเพื่อนว่าไงดี บอกกับเพื่อนว่าไม่สบายดีกว่า เธอ เรารู้สึกไม่ค่อยสบายอ่ะ เราขอกลับบ้านก่อนนะ โอเค เดี๋ยวเราบอกครูให้ ตัวนี้สวยดีจังใส่เพื่อนกว่า เฮ้ยทำไมมิกกับอ้ำนี่นะถ่ายรูปเก็บไว้เป็นหลักฐานดีกว่า พวกเธอดูนี่สิ
อ้าว นั่นอ้ำกับมิกนี่นา
จริงด้วย
ทำไมอ้ำต้องโกหกพวกเราอย่างนี้ด้วย
เรากลับโรงเรียนกันไหม พอดีเรามีเรียนต่อนะ โอ้ยจะกลับก็กลับแบบคนเดียวเลย เราไปยอมรับกับเพื่อนดีกว่า ว่าเราโกหกเพื่อนอะ
เป็นวัดที่มีพระสงฆ์เกิดขึ้นเป็นรุ่นแรก
พวกเธอเราขอโทษนะที่โกหกพวกเธออะ เราไปขอโทษเพื่อนดีกว่าเผื่อเพื่อนจะให้อภัยเรา พวกเธอเราขอโทษนะที่เราโกหกพวกเธออะ
ได้สิ พวกเราก็เป็นเพื่อนกันอยู่แล้ว
ใช่ใช่
ใช่ใช่
งั้นเราไปเล่นกันเถอะ
เพราะเวลา ที่พาเราพบกัน แล้วเวลา ก็พาเราจากกัน จะโทรก็ไม่โทรมา ไม่มีแม้เวลาจะบอกลาเพื่อนเก่า ถ้าหากจะลืมกันไป ไม่เป็นไรเพื่อนเรา แค่อยากเห็นเธอโชคดี